สวัสดีครับ กลับมาพบกับร้านตี๋ลำโพงซิ่งนะพี่ ใครอยากลั่นทักนะครับผม วันนี้นะครับผมมีแอมชุดใหม่นะพี่เพิ่งเข้ามานะครับผมหรือว่าที่แอมเขาเรียกว่าบราซิลหรือว่าแอมบาจีนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับนะครับ ไม่ว่าจะบราซิลบาจีนบาไทยนะพี่ วันนี้ของเข้ามาแล้วครับผมนะฮะสองรุ่นนะครับ กับตี๋ลำโพงซิ่งครับผมจัดให้ครับพี่นะครับ วันนี้นะครับ มาทั้งรุ่นเป็น Class D 4 Channel นะครับผม เป็นรุ่น DV 300.4 นะพี่ ตัวนี้นะครับเป็น Class D 4 Channel ที่แรงจัดแรงมากนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูก่อนนะครับ พี่ว่าขนาดเป็นยังไงนะครับ ผมทั้ง 2 รุ่นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นก็คือจะเป็นตัว DV 3000.1 พี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Class D Full Range นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Class D 4 Channel นะครับ ผมเปรียบเทียบไซส์ให้ดูก่อนนะพี่ ไซส์ทั้ง 2 ตัวนะครับ สามารถวางใต้เบาะได้นะครับผมนะฮะ แล้วก็ขนาดจิ๋วมากพี่ ไอตัว Class D ตัวเนี้ยจะขนาดประมาณครึ่งหนึ่งของตัวนี้นะครับผมก็คือเล็กมากนะครับ แต่ว่าไส้ต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแน่นจัด เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะครับ นะฮะดูจากแอมตัวนี้ก่อนนะพี่รอบนอกนะครับ body สวยนะครับ ดูให้ดูนะครับ body สวยมากนะครับ แล้วก็ขั้วต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้วลำโพงขั้วแบตนะครับทำมาได้อย่างลงตัวนะครับ ตัวนี้นะฮะ ผมชอบอ่ะตัวเนี้ยนะครับนะคือมันสวยอ่ะมันเป็นงานเกรดพรีเมียมอะครับ ตัวนี้นะครับ ดูดิ นะครับ งานพรีเมียมนะครับ แล้วก็ไส้ตัวนี้นะครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ พี่นะครับพี่ทุกคนดูนะ ครับ งานไส้ตัวนี้นะ ผมเปิดให้ดูเลย นี่นะครับ เปิดฝามานะพี่จะมีพัดลมมาให้ในตัวนะครับ เป่ากันร้อนนะครับ ตัวนี้นะฮะแล้วก็ ดูนะครับพี่วงจรต่างๆ มันจะไม่เหมือนไส้ Class D 4 Channel งานจีนทั่วไปนะครับ ตัวนี้ทำมาจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานนะครับ โรงงานที่ผ่าน QC เรียบร้อยนะครับ จากทางโรงงานที่ผลิตให้แบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งวงจรตัวเนี้ยผมบอกได้เลยว่า สวยนะครับผมแล้วก็วงจรเหมือนงานของนอกที่ขายตามต่างประเทศนะครับ ตัวนี้แต่ว่าราคาวันนี้ผมจะจัดให้ราคาเร้าใจแน่นอนนะฮะ มาพร้อมกับมัดไฟใหญ่ 2 มัดนะครับพี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีคาปาคอนเดนเซอร์อีก 4 ลูก แล้วพี่ดูพวกภาคค่าขยายคู่ขยายต่างๆนะครับ เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ อยากให้กล้องได้ดูงานครับผมนะฮะเป็นคู่ขยายใหญ่ทั้งหมดนะครับ พี่ดูนะ ซิลิโคนยิงมาให้หนาๆเลยนะครับ พี่ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิลิโคนของขั้วไฟนะครับ มัดไฟลวดแดงๆเลยนะครับ อยากให้พี่ๆทุกคนได้ดูนะครับว่ามันแดงมากนะครับดูมีอัดซิลิโคนมาให้อย่างเยอะนะครับ ผมยิงเพิ่มให้นะครับผมนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้พี่กับคุณภาพนะครับ ตัวนี้ ว่าแรงแน่นอนนะครับ ดูซิลิโคนต่างๆนะครับ นะสำหรับตัวนี้สามารถขับกลางแหลมได้ 16 ดอกนะครับ หรือว่าเกินกว่านั้นก็ได้อยู่ที่ว่าพี่จะไปต่อโอห์มให้ได้นะครับ ผมขออย่างเดียวว่าต่อโอห์มให้ลงตัวแค่นั้นแหละ มันจบแล้วมันแรงแล้วมันเร่งขึ้นนะครับ สำหรับตัวนี้นะพี่ ผ่านไปนะครับ ตัวแรกนะครับสำหรับแอม class D 4 channel แรงจัดใครเคยใช้มาพิมพ์มาบอกหน่อย ผมรู้ว่ามีหลายคนเคยใช้ และที่ทีเด็ดนะพี่ใครอยากได้แอมไปขับ class D class D ไปขับ 12 108 12 2 ยี่นะครับ หรือว่าจะไปขับกลางแหลมก็ได้ full range นะ mid low นะครับขับ mid low พี่ดูตัวนี้ 3,000 วัตต์นะครับ แต่ว่าพี่ต้องดูนะว่า 3,000 วัตต์ตัวเนี้ยเปรียบเทียบกับบราซิลยี่ห้ออื่นอ่ะพี่ต้องดูที่ไส้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็น 3,000 วัตต์เต็มนะครับ บราซิลบางตัวครับตีมา 8,000 วัตต์นะครับ ตีมา 9,000 วัตต์ ตีมา 6,000 วัตต์ แต่ว่าวัตต์เต็มๆผมไม่แน่ใจนะว่าเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าอยากให้พี่ดูที่ไส้ดีกว่านะครับสำหรับตัวแอมบราซิลนะพี่ พี่ดูไส้ตัวนี้ดิ แม่งโคตรโคตรโคตรโหดอ่ะ ดูมัดไฟดิ นะครับ มัดไฟโหดมากนะครับ แล้วก็มัดไฟต่างๆนะครับ มีการยิงซิลิโคนมาแน่นหนามากนะครับ ยิงซิลิโคนมาแน่นหนามากนะครับ ให้ดูนะครับ แล้วก็มีพัดลมมาให้หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ ในชุดอะพร้อมอะเป่ากันร้อนได้นะครับ ไม่ว่าพี่จะเป็นดูพวกคู่ขยายต่างๆนะครับ มันจะมีสายถักมาให้นะครับ เห็นป่ะมันจะมีสายถักมาให้นะครับ พวกเนี้ยจะมีสายถักมาให้นะพี่ คือป้องกันการช็อตต่างๆนะครับ เพราะว่าโรงงานที่ผลิตผมบอกได้เลยว่าเป็นโรงงานเกรดพรีเมียมนะครับสำหรับตัวแอมรอบนี้นะพี่นะครับ พี่ดูนะครับ และที่สำคัญนะ capa ตัวนี้เป็น capa 200 โวลต์นะครับ capa 200 โวลต์นะครับ ขนาด 88D ยัง capa 100 กว่าโวลต์นะพี่ แต่ตัวนี้ให้มาเป็น capa 200 โวลต์นะครับ แรงจัดตัวนี้ผมบอกให้เลยว่าขับได้นะครับ แล้วตัวเล็กด้วยนะพี่นะฮะ เพราะฉะนั้นนะพี่สองตัวนี้นะครับ ราคาไม่แรงแน่นอนครับ ใครสนใจนะครับ ทักมาได้พี่ inbox มาได้เลย ผมพร้อมตอบนะครับ แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นเด็ดมากมายนะครับสำหรับร้านตี๋ลำโพงซิ่งนะพี่ ใครดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วสวัสดีครับ